สวัสดีครับ สุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนครับ พบพ้อกับช่องบ่าวแอ๊ดยายฝนคือเก่าครับมื้อนี้ มีงัวโคมเข้ามาครับพี่น้องมื้อนี้ งัวโคมนี่ครับ ลูกเป็นลูกตัวผู้ครับพี่น้อง ลูกได้ 3 เดือนครับ ลูกเพิ่นว่าจะได้ 3 เดือนครับ เป็นลูกตัวผู้ครับพี่น้อง นี่ครับ ลูกตัวผู้ งัวนี่อยู่บ้านนาหว้า ตำบลนาหว้า อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับผม นี่ครับ งัวโคมนี่ครับ เปิดไว้ในราคา 39,000 ครับ เป็นงัวโครงบ้านๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ งัวสาวลูกแรกครับพี่น้อง เป็นลูกแรกของเพิ่นครับ ลูกแรกมันจะได้ 3 เดือนครับพี่น้อง นี่ครับ ความสูงเพิ่นวัดแล้วได้ 110 บวกอยู่ครับพี่น้อง ความสูง 110 หนังหนาดีครับ งัวบ้านๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ ขาถกขาถอนบ่มีครับพี่น้อง นมสี่เต้าครับ เล็มหญ้าดีๆ ครับพี่น้อง เอ้ย กินหญ้าครับพี่น้องมึงเนี่ย สวงอ่างๆ ครับพี่น้อง เพิ่นส่งลูกดีครับ โอ้ย ลูกเพิ่นแดงจึ่งขึ่งเลยครับพี่น้อง ส่งลูกดีขนาด ให้มันได้ตัวแม่เนี่ย โอ้ บ่ว่าแล้วครับพี่น้อง ลูกเพิ่นครับ เปิดไว้ในราคา 39,000 ครับ ราคานี้ต่อรองได้ครับ สนอกสนใจก็โทรมาสอบถามมึงครับพี่น้อง งัวอยู่บ้านนาหว้า อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ นี่ครับ ลูกเพิ่น ลูกตัวผู้ครับ คันงัวแนวนี้ ลูกปีละโตครับพี่น้อง ซื้อไปอีกจักเดือน 2 เดือนก็สมได้เลยครับ เอาไปสมได้เลยครับพี่น้อง ครับ แม่เพิ่นก็ได้ แม่ยังสดครับ แม่ลูกแรก เป็นหัวหลุนครับพี่น้อง เป็นงัวหัวหลุนครับ นี่ครับ งัวเชียงๆ ครับพี่น้อง งัวบ้านๆ เชียงๆ ครับ กีบเล็บงามดีครับพี่น้อง กีบเล็บงามนี่ครับ ถ้าเป็นยางก็ได้ ขาบ่ถกบ่ถอนครับ งัวเข้ามาใหม่ครับพี่น้อง งัวเพิ่งเข้ามามื้อนี้ครับ กับบรรยากาศลมวีวีครับมื้อนี้ หนาวๆ แหน่จักหน่อยครับ กีบเล็บเพิ่นครับ จังไดก็โทรมาสอบถามได้ครับพี่น้อง ครับ ลูกเพิ่นโอ้ทรงลูกดีครับ ยอมรับเลยครับพี่น้อง คันใดไปนี่หาพอดีๆมาสมนี่โอ้ ลูกมางามครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ยลูกมัน แดงดีขนาดครับ ขนาด3 เดือนนะครับนี่ ลูกแต่ได้3 เดือน ซื้อไปนี่หาพอสมได้เลยครับ เอาพริกแดงลง คักอยู่บ่คักบ่จักครับ หัวเฉียงเชียงครับ จับได้บายได้ครับพี่น้อง ถือว่าเชียงแห้งครับ กันเบาแอดจับได้นี่ สุดยอด นะครับ เบิ่งรายละเอียดนำกันต่างๆครับ นะครับ เพศดำครับพี่น้อง หางดำ หน้าขาดำครับพี่น้อง หูดำ หางกะ มันอยาก เหยียบใส่ขี้ตมขี้เจ้าของครับ ช่วงว่าหันมัน ถือขัง งัวขังขวครับ หน้าฝนมังหัน เขาจะออกมาเนี่ยแหละครับพี่น้อง นี่ครับ ท้องอ่างๆหนาๆครับ ถือว่ายังสดดีครับพี่น้อง ยังสดหลาย นะครับ โอ้ย สุดยอดเลยครับพี่น้อง นะเปิดไว้ในราคา39,000ครับ อย่าได้โทรมาสอบถามมึงที่ ยังไงก็ได้ครับ ต่อรองกันเบิ่งครับพี่น้อง ครับ จิงเชียงครับ โอ้มันนะ นั่น บ่อยากจับได้นี่แสดงว่า คุณ เชียงหลายเติบครับ กินยาดีครับงัวแนวนี้ เล่มพวดพวดรถครับ พวนดีครับพี่น้อง ตึงดี ขนาดงัวขัง ไปครับพี่น้อง ขอบคุณที่เขามาติดตามครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คือเก่าแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณครับสวัสดีครับ